นะครับ แมงมาลีนะครับ ก็คือลักษณะของด้วงปีกแข็งที่มีผิวสีดำลายจุดสีเหลืองนะครับ มันมากัดประแทะตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ทั้งลำต้นก็เช่นเดียวกัน นะครับ ถูกมันกัดลักษณะเนี้ย ตรงบริเวณยอดด้วนไปเลย จำเป็นต้องตัดทิ้ง นะครับ อันนี้แหละครับคือผลเสียของการที่ เราใช้ปุ๋ยสูตรตัวหน้าเยอะ นะครับ บางครั้งกิ่งตรงนั้นถูกทำลายมากเราก็ตัดทิ้ง หรือแห้งไปเราก็ตัดทิ้งไปเลย นะครับ การล่อแมลงนั้นมันเกิดขึ้นกับทุกต้นไหม ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกต้นนะครับท่านผู้ชม เกิดขึ้นกับบางต้น ที่อาจจะขาดสมดุล ระหว่างอินทรีย์วัตถุ กับปุ๋ยเคมีแค่นั้น